สวัสดีครับ ผมสุรเชษฐ์นะครับจาก Thai Electrical Drawing และ Facebook Plant ทรี ดี Tutor ครับ สำหรับในวันนี้นะครับผมก็มีบทเรียนฟรีนะครับดีๆเกี่ยวกับงานเขียนแบบไฟฟ้าด้วยโปรแกรม SolidWorks Electrical อย่างที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ ทีนี้ผมจะพาเขียนวงจรนี้ครับ วงจร Direct Start Motor นะครับตัวนี้นะครับ ซึ่งจะพาท่านทำบทเรียนแบบนี้เลยนะครับ ลักษณะนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มบทเรียนแรกกันก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสร้างโปรเจกต์กันก่อนนะครับ ให้เรามาที่ Ribbon นะครับ ไฟล์ จากนั้นคลิกเลือก Project Manager ทีนี้นะครับ ก็ให้มาที่ New ในส่วนของมาตรฐานนะครับ ตรงนี้เราจะใช้เป็นมาตรฐาน ไอ อี ซี นะครับ บ้านเรานิยมใช้ตัวนี้ จากนั้นกดปุ่มโอเค ในส่วนของภาษานะครับ ตรงนี้เลือกใช้เป็น English นะครับ กดโอเค จากนั้นที่ Project Name นะครับ ให้ชื่อว่าเป็น Direct Start Motor นะครับ แล้วกดโอเค ทีนี้เมื่อโปรเจกต์สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้มาดูที่ Book นะครับ ที่ Document Book ที่นี่ จากนั้นนะครับ คลิกที่เครื่องหมายบวกขยายออกมานะครับ แล้วมาดูที่แบบตัวนี้นะครับ เราก็จะสร้างที่แบบที่เป็น Electrical Scheme นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ทีนี้วิธีการ Control นะครับ ก็ Scroll Mouse เนี่ย zoom in zoom out ได้นะครับ แล้วก็พอกด Scroll Mouse ค้างก็จะเป็นแพนแบบนี้นะครับ โอเค ในเบื้องต้นประมาณนี้เนาะ ทีนี้ก็เราจะวาดเส้นชุดแรกกันก่อนนะครับ คือเส้นสายที่เป็น Power line นะครับ ให้เรามาที่ Scheme นะครับ Ribbon Scheme นะครับ จากนั้นนะครับ คลิกที่ Draw Multiple Wire นะครับ ทีนี้นะครับ จากภาพตัวอย่างนะครับ ภาพตัวอย่างคือตัวนี้นะครับ ก็จะพบลำดับของสายไฟนะครับ เขาจะเรียง แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม N แล้วก็ พี อี นะครับ ซึ่งโดย default ของโปรแกรมเนี่ย เขาจะเรียง neutral ขึ้นก่อน แล้วตามด้วยเฟสหนึ่งถึงสาม และ protection นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปสลับตรงนี้ก่อนนะครับ โอเค วิธีการนะครับ ให้มาที่ปุ่ม browser ที่นี่นะครับ จากนั้นนะครับ คลิกเลือก manager ทีนี้ชุดสายไฟที่เราจะใช้นะครับ เป็นชุดนี้นะครับ N แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม ชุดนี้นะครับ ซึ่งสาย neutral เนี่ยเขาอยู่เป็นตัวแรก เพราะฉะนั้นเราคลิกจองไว้นะครับ คลิกซ้าย จากนั้นกด drop down ลงมานะครับ ก็จะมีกล่องเตือนขึ้นมาว่าก็คือ use up and down button นะครับ เรากด yes ไปนะครับ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับ เขาจะไล่ลำดับลงมาเรื่อยๆ ให้เรากดไล่จนมาถึงก่อนถึง เอ่อ protection นะครับที่นี่ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยน property ของสายก่อนนะครับ ก็คือเส้นของตอนนี้เขาแสดงเป็น continue line คือเป็นเส้นตรงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเปลี่ยนเป็นเส้นแบบ center line นะครับ ก็ให้คลิกจอง neutral ไว้นะครับ จากนั้นเลือก property ทีนี้ก็มาที่ line type นะครับ แล้วก็ drop down ลงมานะครับ แล้วก็เลือกเป็น center นะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นกดปุ่มโอเคนะครับ แล้วก็ทำซ้ำกับที่ protection นะครับ คลิกจองไว้แล้วเลือก protection อ่า property นะครับ ขออภัยนะครับ line type ของตัวนี้นะครับเป็น dash นะครับ เดี๋ยวมาดูหน่อย dash ขนาดเท่าไหร่เอ่ย ผมใช้เป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ dash dot นะครับ ตัวนี้ จากนั้นกดปุ่มโอเค เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็กด close ไปนะครับ แล้วก็เลือกตัวนี้ที่เราปรับไว้นะครับ แล้ว select สังเกตความเปลี่ยนแปลงนะครับ ตรงนี้เขาจะไล่ลำดับใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้เรา check box นะครับ ทั้งหมดนะครับแบบนี้ แล้วก็มาคลิกซ้ายนะครับ บริเวณหน้าจอตรงนี้นะครับ คลิกนะครับ แล้วเดินมาประมาณนี้นะครับ จากนั้นคลิกซ้ายอีกครั้งหนึ่งแล้วก็คลิกขวานะครับเป็นการตอบตกลงนะครับ นี่ครับก็จะมีเส้นเรียงมาอย่างนี้นะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราจะเรียกในส่วนของ annotation ของเขาขึ้นมาเพื่อบอกว่าเขาแต่ละเส้นนี่คืออะไรนะครับ ให้เรามาที่ process นะครับ แล้วก็เลือก เอ่อ number new wire นะครับที่นี่คลิกซ้ายนะครับ จากนั้นกด yes นะครับ นี่ครับเขาจะมาตรงนี้แล้วครับ ก็คือจะบอกว่ามีลำดับสายยังไงบ้าง แต่ตอนนี้ พี อี ยังไม่ออกนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปแก้นะครับ วิธีการนะครับให้ select ที่ชื่อโปรเจกต์นะครับ จากนั้นคลิกขวานะครับ เข้าไปที่ configuration นะครับ แล้วเลือก wire style นะครับ เขาจะลัดมานี่เลย ทีนี้ให้มาเลือกที่ประเภทสายไฟที่เราใช้อยู่ที่เราใช้อยู่ณปัจจุบันนะครับ แล้วก็คลิกจองสาย ground จากนั้นเลือก property นะครับ แล้วก็ไปดูที่ equipotential formula นะครับ แล้วคลิกเลือก formula จากนั้นนะครับที่ formula นะครับในแท็บของ redefine formula ตรงนี้นะครับ ให้คลิกที่นี่นะครับ จากนั้นพิมพ์ฟันหนูนะครับ แล้วพิมพ์คำว่า G อ่าขออภัยพิมพ์ว่า พี อี นะครับ แล้วก็ฟันหนูนะครับ เป็นตัวปิดนะครับ จากนั้นกดปุ่มโอเคนะครับ แล้วก็กดปุ่มโอเค แล้วก็ close นะครับ แล้วทีนี้ก็กลับไปที่ process อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เลือก number new wires นะครับ แล้วกด yes อ่า พี อี มาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาใช้คำสั่งหนึ่งนะครับ ให้มาที่ scheme นะครับ เพื่อย้ายข้อความหนึ่งทั้งหมด ให้ไปดูที่ text alignment นะครับ ให้คลิกซ้ายที่ Text alignment จากนั้นครอบนะครับข้อความทั้งหมดนี้นะครับ แล้วก็คลิกปล่อยคลิกซ้ายนะครับ จากนั้นคลิกขวานะครับ แล้วก็มาคลิกซ้ายบริเวณนี้นะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง จากนั้นเดินลงมาแบบนี้นะครับ แล้วคลิกซ้ายครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ลองเลื่อนเมาส์ซ้ายเมาส์ขวาดูนะครับ ตรงนี้ไว้ตรงกลางแบบนี้ แล้วกดคลิกซ้ายนะครับ เราก็จะย้ายข้อความมาตรงนี้นะครับ ทีนี้ก็มาที่ draw multiple wire ครั้งหนึ่งนะครับ ที่นี่คลิกซ้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้สายชุดต่อมาที่เราจะเดินนะครับ ก็จะมีสาย แอล หนึ่ง ถึง neutral นะครับ สาย แอล หนึ่ง ขออภัยนะครับ สาย แอล หนึ่ง ถึง แอล สาม นะครับ แอล หนึ่ง ถึง แอล สาม เดินมานะครับ เพื่อมาต่อมอเตอร์รอที่นี่นะครับ เราก็แปลว่าเราต้องเช็คบอกตัวนี้ออกนะครับ แล้วเลือกคลิกที่ แอล หนึ่ง ที่นี่นะครับ จากนั้นคลิกซ้ายนะครับ แล้วก็เดินลงมานะครับ ประมาณนี้นะครับ เดินลงมา จากนั้นคลิกขวานะครับ เดี๋ยวในวิดีโอต่อไปนะครับ ก็จะพามาใส่ symbol ในชุดแรกก่อนนะครับ ก็คือจะเป็น symbol ในเรื่องของมอเตอร์นะครับ แล้วก็ overload นะครับ แล้วก็ contactor รวมถึงฟิวส์แล้วก็ใส่ยี่ห้อต่างๆเรียบร้อยนะครับ